สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center สนับสนุนโดย วัคซีน
สำหรับช่วง Men's Trick ในวันนี้นะครับผมมีเรื่องที่อยากจะให้ท่านนักกอล์ฟทุกท่านเนี่ยได้ศึกษากันนะครับนั่นก็คือเรื่องของหน้าที่ของ upper body หรือว่าลำตัวช่วงบนในช่วง back swing นะครับโดยปัญหาที่ผมพบนะครับเวลาที่เจอนักเรียนเนี่ยก็คือไม่ทราบว่าการหมุนลำตัวนะครับหรือว่าการทำงานของลำตัวข้างบนเนี่ยมีการหมุนในลักษณะไหนนะครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับปัญหาที่เราเรียกว่า flat shoulder plane หรือว่าการ back swing ระนาบไหล่ที่แบนเกินไปนะครับโดยการที่ back swing แล้วระนาบไหล่แบนเกินไปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นการที่ไหล่ซ้ายมีการยกขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่ง flat shoulder plane ตรงนี้นะครับทำให้แนวสวิงหรือว่าระนาบสวิงตอนช่วง down swing เนี่ยมีการลงมาลักษณะค่อนข้างชันนะครับหรือว่าแย่ไปกว่านั้นนะมีการชดเชยตั้งแต่ back swing เลยนะครับเมื่อมีการ back swing ด้วยการ flat shoulder plane เนี่ยหลายคนเนี่ย จะมีอาการที่ตั้งไม้ขึ้นไป ตั้งไม้แบบนี้นะเพื่อชดเชยอาการ flat ของของหัวไหล่จริงๆแล้วนะครับการทำงานของหัวไหล่ตอนช่วง back swing เนี่ยนะครับจะมีการเอียงลงนะครับเอียงลงในลักษณะนี้นะครับในขณะที่แขนเองเนี่ยจะแบนระนาบไปกับแนวไหล่นะครับหรือว่าอาจจะสูงกว่าเล็กน้อยแต่ไม่ควรจะต่ำกว่ามากเกินไปลักษณะนี้นะครับซึ่ง การที่จะได้มาทั้งสองส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระนาบของไหล่ที่เอียงลงกับระนาบแขนที่ใกล้เคียงกับระนาบไหล่เนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจการทำงานของหัวไหล่ก่อนนะครับโดยเฉพาะตอน back swing เนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะตั้งใจนะครับหรือว่าเรียนรู้มาว่าการ back swing ที่ดีจะต้องมีการหมุนไหล่หรือว่าหันลำตัวนะครับแต่ลืมไปว่าถ้าเกิดว่าเรามีการหันลำตัวหรือว่าหมุนไหล่เพียงอย่างเดียวเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเราจะมีการหมุนไหล่แล้ว แขนจะอยู่ลักษณะต่ำๆไหล่จะเป็นแบนแบบนี้นะครับ ดังนั้นการหมุนไหล่อย่างเดียวไม่พอนะครับสำหรับการ back swing จะต้องมีการเอียงไหล่นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าการทิวนะครับในที่นี้จะเป็นการเอียงด้านซ้ายหรือว่า left tilt ไปทางด้านซ้ายลักษณะแบบนี้นะครับบวกกับการ turn ลำตัวหรือว่าหมุนไหล่นั่นเองนะครับดังนั้น Drill เกี่ยวกับลำตัวที่ผมอยากจะแนะนำท่านนักกอล์ฟนะครับ เพื่อที่จะทำให้ลำตัวข้างบนหรือ upper body เนี่ยมีการ turn ขึ้นมา เพื่อ load น้ำหนักมาที่ขาขวาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือผมจะให้ left tilt ก่อนที่จะเริ่ม back swing นะครับ ขั้นตอนก็คือว่าจะให้ทำการ set up ลักษณะแบบนี้นะครับ ยืนตัวตรงนะครับ แยกเท้านะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำการก้มตัวลงไปเนี่ยให้เอียงลำตัวไปทางด้านซ้ายลักษณะนี้ไหล่ซ้ายจะอยู่ต่ำกว่าไหล่ขวา แล้วถึงทำการก้มตัวลงไปนะครับ อยากทำแบบนี้นะครับ left tilt ไปทางซ้าย ก้มตัวลงมา จากนั้นให้ลองหันลำตัวหรือว่า turn ลำตัวขึ้นไปนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราทำการ left tilt ก่อนที่จะเริ่ม back swing เนี่ยนะครับ เราจะได้ตำแหน่งไหล่ซ้ายที่อยู่ต่ำกว่าไหล่ขวาลักษณะแบบนี้ อาการ flat shoulder plane ก็จะหายไป ถ้าเกิดว่าคุณลองทำ drill นี้ดูแล้วนะครับ จะรู้สึกได้เลยถึงการ load น้ำหนักลงที่ต้นขาขวาลักษณะแบบนี้นะครับ นั่นคือเรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับการ turn ของ upper body เรื่องที่สองนะครับ คือการเคลื่อนที่ของแขนนั่นเองนะครับ เมื่อเราสามารถที่จะ turn ไหล่หรือว่าหันลำตัวข้างบนได้ถูกแนวแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่ต้องทำก็คือการเคลื่อนที่ของของแขนซ้ายนะครับ ผมเจอบ่อยมากนะครับ เวลาที่นักเรียนมาเรียนเนี่ยแล้วก็พยายามที่จะไม่ใช้แขนในการ back swing แต่จริงๆแล้วนะครับ ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าการเคลื่อนที่ของแขนหรือว่าแขนซ้ายเนี่ยในตอนช่วง back swing เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตัดเรื่องของการหมุนลำตัวหันลำตัวออกไปนะครับ แขนแขนทั้งสองข้างนะครับ จะทำงานในลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นยกขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีการยกขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหมุนลำตัวหรือว่า turn ลำตัวโดยที่ไม่มีการยกขึ้นเลยนะครับวงสวิงของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ ค่อนข้างแฟลตลักษณะแบบนี้นะครับ แขนจะอยู่ต่ำมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าแขนต่ำแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะสร้างมุมเข้าปะทะได้นะครับ ดังนั้นหน้าที่ของแขนหรือว่าลักษณะการทำงานของแขนของเราเนี่ยจะมีการยกขึ้นเฉียงไปทางด้านด้านขวานะครับ หรือว่ามือสองข้างนะครับจะมีการยกขึ้นไปทางขวาแบบนี้นะครับ อยากจะให้นักกอล์ฟนะลองฝึกจับไม้โดยที่ไม่มีไม้จริงๆนะครับ จับแค่มือแบบนี้นะครับ แล้วลองยกแขนทั้งสองข้างนะครับ พาดไปทางไหล่ขวา ลักษณะแบบนี้นะครับ โดยที่การที่พาดขึ้นไปเนี่ยมือขวาของเราเนี่ยจะมีการแบะออกมา ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะเมื่อทำเมื่อทำท่านี้ได้ชินแล้วโดยที่ไม่มีไม้นะให้ลองจับไม้ดู แล้วลองยกไม้ขึ้นไปดูนะครับ ก็จะท่านี้นะพอมาบวกกับการ turn ไหล่นะครับ ก็จะ ได้ตำแหน่ง top swing ที่ที่เหมาะสมที่ถูกต้อง พร้อมสำหรับการ load น้ำหนักลงมาทางขาซ้าย แล้วก็เข้าปะทะลูก ก็จะมีการ left tilt ก่อนนะครับ จากนั้นก้มตัวลงไป แล้วถึงหมุน ลำตัวขึ้นไปลักษณะแบบนี้ ก็จะได้การ load น้ำหนักมาที่ขาขวาอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนเรื่องของแขนนะครับ จะให้ยื่นมาข้างหน้าก่อนแบบนี้นะครับ เรายกไปที่เหนือไหล่ด้านขวา นะครับแล้วพอบวกกันนะครับระหว่างการ turn กับการยกไหล่ ก็ได้ top swing ที่ สวยงาม นะครับดังนั้นสองสิ่งนี้นะครับอยากให้ทำความเข้าใจนะทั้งการทำงานของ upper body ตอน back swing กับการเคลื่อนที่ของแขนซ้าย หรือว่าการยกแขนขึ้นไปตอน back swing นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเข้าปะทะลูกไม่ดีนะครับ back swing ขึ้นมาแล้วไหล่มีการยก ก็ลองนำ drill นี้เนี่ยไปลองฝึกฝนดูนะครับ ทั้งเรื่องของการเคลื่อนที่ของไหล่ซ้าย แล้วก็การเคลื่อนที่ของแขนทั้งสองข้างครับ ทั้งหมดนี้คือช่วง Men's Trick ในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center สนับสนุนโดย วัคซีน